พอมีผีผู้หญิงผมยาว
ครับ
ทีนี้เออแล้ว พอเราเริ่มจุดธูปเราอยู่มาสี่ห้าเดือนแล้ว ทีนี้
อืม
คนแฟนคลับหมู่บ้านข้างๆก็เล่า
ครับ
เราก็เลยเป็นเรื่อง
อันนี้กำลังจะไปหาคุณแม่สีตางใช่ไหมเตี๋ย คุณแม่สีตาง บ้านอยู่ใกล้กันมากอุ้ยรถอุ้ยรถติดนะ
ชนหรือว่าทำไมมันติดอะไรขนาดเนี้ย
อืม เหมือนจะมีชนจริงๆอ่ะรถติด
อ๋อไม่หรอกเขาต่อกันกับรถ
อ๋อเหรอ ไม่มีคนเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่มีคนเลยอ่ะแบบดูแบบเหมือนแบบ
มีแต่ผี
สงบ ไม่ใช่มันดูเหมือนสงบดีอ่ะ ถนนสวยอ่ะมีต้นไม้ด้านข้างด้วยอ่ะ ก็ก็แต่ง ต้น
In four hundred meters, slight left.
เราจะไปเลี้ยวซ้ายอีกสักพักเนี่ย จะเข้าหมู่บ้านมั้ง เออสิอ่ะสวยอ่ะ ก็จัดดีอ่ะเหมือนมันเหมือนจัดสวนเลยอ่ะเหมือนว่า
เพิ่งรู้เรื่องตอนนี้เราเริ่มถามแล้วหมู่บ้านข้างๆเพิ่งมาเพิ่งย้ายมาจากหลักสี่
อืมอันนี้เพิ่งมาอยู่เหรอครับคุณแม่ อ๋อ อ๋อแต่ก่อนอยู่หลักสี่อ่ะอ๋อแพมก็อยู่หลักสี่แต่ก่อนอยู่ดอนเมือง
อยู่ตรงไอทีสแควร์ก็ไปกินข้าวไอทีสแควร์ทุกวัน
อืม
พวกแม่ค้าไอทีก็สั่งของแล้วหมด
อืม
ก็ขายตลาดนัดโกสุมเนี่ย
แล้วทำไมได้มาอยู่ที่นี่อะครับ
ไปหาหาบ้านไงเรามาเจอหลังเนี่ย
ที่นี่ก็สวยอยู่อ่ะ
ก็พอดีก็มีผีอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้พี่ก็เลยได้ทำงาน
ตอนนี้ก็เลยเออยิ่งโห กระแสมันเลยสวนโควิดเลย
ครับ
คนอื่นเขาไม่มีงานเรางานเต็มเลยวันละสามสี่งานตอนเนี้ย
อืม
หลังจากที่เรารู้เรื่องแล้วเราเริ่มคุยกับเขา
อืม
ตอนแรกเรามาสี่ห้าเดือนเราก็ไม่คุยนะ
ครับ
แต่เราก็รู้สึกแปลกๆออกไปก็จะ ที่รถล้มอะไรไปตลาดไปถ่ายหนังก็เอ็นฉี่คือจะมีแต่เรื่องเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ใช่ไหม
พอหลังจากเราเรารู้อยู่แล้วว่าพวกอาจารย์จิตสัมผัสเขาดูนะ พอมีผีผู้หญิงผมยาว
อ๋อ ครับ
ทีนี้เออแล้ว พอเราเริ่มจุดธูปเราอยู่มาสี่ห้าเดือนแล้ว ทีนี้
อืม
คน แฟนคลับหมู่บ้านข้างๆก็เล่า
ครับ
เราก็เลยเป็นเรื่อง พอนี่เราเอาบ้านให้เขาเขาเอาเงินให้เราทุกวันเลยช่วงนี้
อ๋อ
งานเข้าทุกเที่ยงคืนเลยค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องหมด ฉันต้องรีบปรับปรุงบ้าน
อืม
แล้วเดี๋ยวก็เลยจะทำรายการที่บ้านบ้านนี้มีเรื่องเล่าแล้วเรื่องจริงด้วยเขาเห็นกันในไลฟ์สดด้วยเราก็เลยรีบทำเลยตอนนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงอ่ะ
ครับ อืม เหรอ อืม
ก็เริ่มทำสนามก่อนหาเรือนไทยให้เขาก่อนเขาจะได้
ครับ
ออกจากตัวบ้านเราอยู่เป็นสัดส่วน
อ๋อ
ไม่ได้ศาสตร์นะคืนนี้ก็จะไลฟ์สดจะถึงรีบติดเสาเลย
ก็จะมีแสงอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ส่วนหลังบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เราทำรายการตรงนี้เลยเพราะตอนนี้ ไปตามสตูดิโอของเราจัดที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวจะจับมุมเป็นสตูเลย
ครับ
ไอ้นี่เดี๋ยว เห็นแค่ เอาพวกแค่ไม้ไผ่คือเราจัดมุมบ้านเป็นสตูไงเพราะว่าบ้านนี้รายการที่รายการสเปกตรัมมาเปิดประเดิมบ้านหลังเนี้ย
ครับ ครับ
ห้าล้านกว่าวิวแล้วเห็นปะคนยังไม่หยุดแชร์เลย
อืม
คือมาถ่ายรายการที่หลังนี้ทีไร
อืม ครับ
รายการยอดวิวจะเยอะ แล้วรายการจะดังและดีด้วย
ก็ถือว่าเป็นบ้านนำโชคเนี่ย
ถือว่ามันเป็นสถานเหมือนสถานที่แบบเขามีพลังงาน
ครับ ครับ
ที่มาบวก
ครับ
เราก็เลยรายการที่บ้านก็เลยจะดี
อุ้ยน้องหมามา
นั่นแหละเป็นที่เล่นของเขากลัวมันเนี่ยแล้วช่วงนี้ก็กลายเป็นงานทำคลิปที่บ้าน
ครับ
เราเลยต้องจับมุมบ้านเหมือนสตูดิโอ
ครับอ๋อ
เดี๋ยวค่อยเอาของตกแต่งมาได้หมดทำงานที่บ้านค่ะตอนเนี้ย